แกมเลย กูทำเรื่องแก ทำเอาเองนะ กูไม่ช่วยแล้ว อันนี้ก็ได้ พอเราปิดไฟเสร็จแล้ว เราเดินไปหาเจ้าสาวไม่ถูก กูต้องโทรให้มันมารับ ป้านทำได้ ทำได้ โทรเจ้าสาวมารับ แม่มตีว่านะ ว่าโทรให้มารับ กูโทรคุยนู้น พอโทรให้มันมารับเสร็จแล้ว มันต้องเปิดไฟ เพราะมันกลับมาไม่ถูก เปิดไฟเสร็จไปส่งกูที่เตียงนอนเลย กูหยิกให้มันหลบมาปิดไฟ พอมันหลบมาปิดไฟ มันมายืนเปลอยู่หลาว ทีนี้ม้วนหลาว ม้วนหลาว ทำไม่ถูกเลยกว่าว่า เฮียเมียเนี่ยทำไม่ถูกจริง เพราะฉะนั้นไว้ใจพวกเราอย่าคิดอะไรมาก
พี่ทองคะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะลงหาผักกันต่อนะคะพี่
ครับ เดี๋ยวลงหาผักขายกันต่อ หน่อพุดก็เอา ยอดเกลี้ยงเอา ผักแมล ผักยอดยองเอาเป็น
ทีนี้พี่ทองก่อนที่จะตะวันบ่ายนะ พี่ทองทำอะไรน้องมีความสุขหน่อยนะคะ
น้องคลายเครียดใช่ไหมน้อง
ค่ะ
ได้ครับ เพราะฉะนั้นบายบาย ไอ้โตเรามาแข่งว่าบทว่ากลอนกันต่อเดี๋ยวใจ แล้วเนี่ยโบหนังนุ้ย หนังไก่นุ้ยเป็นพยาน หนังใจยันเป็นพยาน หนังจักก็เป็นพยาน ดี กูก็เป็นพยาน ไอ้แก้วเป็นพยาน ว่ากลอนแข่งกันเป็นกรรมการ ต่อเดี๋ยวไอ้แก้วเป็นกรรมการ กูว่ากลอนแข่งไอ้โต กูจะว่าเกี่ยวกับดอกไม้ กูจะว่าเกี่ยวกับเรื่องกินเล่น แต่มีข้อแม้ ว่ากลอนนี้ถ้าว่าใครเหม็ดก่อนกันเป็นผู้ที่ชนะ ปากกาเกณฑ์จะเหม็ดก่อนกัน ได้ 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 กูขึ้นก่อน <coughs> อ๋อ และชมจำปีอ๋อ ใครแกว่าอยู่ในวัด ว่าตะโต ให้ได้ก็ ว่าชมจำปีอ๋อ ใครและโตอยู่ในวัด ว่าเอินติ ชมจำปีอ๋อ ใครอยู่ในวัด หอมกะพัดโชยมาน่ากินเหลือ หอมกุหลาบหอมกระถินกลิ่นแก้มเจือ แปลกู หอมคั่วเนื้อหอม หนุ่มเปล่าป่าเจ้าใจ จู้กันได้ หอมดอกแก้วดอกสายุทธดอกพุดซ้อน แปลกู ยางปลาช่อนแกงพุงปลาหรอยหาน้อย หอมมะลิกระดังงา ไอ้แก้วเออ มันหอมมาไรๆ กันได้ต้อง หอมคั่วไหลหอมคั่วแล่นเส้นละต้ม ไอ้โตหรอย หอม จอยอย่างเงี้ยพี่แพ้แล้ว เอ้า ลุกแล้วแหละกู ยกฮะ หอมพิกุลดอกจำปานั่นแหละดอกหน้าวัว หอมพร้าวคั่วอยู่ในท่า หอมยาดม หอม อย่าขึ้นดิ หอมเย็ดแม่ หอมนะ แน่จริง หนากันนะ อ๋อ อยากกรี๊ดเลยแข็งกลอน หอมดอกจิก หอมดอกจอก ดอกลั่นทม ไก่เหม็ดก่อนหนากัน หอมไก่ต้ม เจ้าแกงเลียง ข้าวเกลี้ยงชาม ไชโยหนาแล้ว อย่าขี้จอโต กูว่าไก่เหม็ดก่อนหนากัน แต่ในของกูแต่ข้าวเกลี้ยงชาม แต่ยังไม่เหม็ดทีเลยแล้ว ผมแพ้ตายโหงกูกับมัน แข็งกลอนไม่หนา แข็งแทงกันวะ อ้าว จริง แพ้ตายแค่ไก่โต ทีนี้เราลงตะหมาดเลย น้องนะ
ค่ะ คลายเครียดแล้วทำงานกันเลยนะพี่
ครับ ตะหมาดเลย มันใครมาประนวดเตียงเดินมา
ใครอะ อ๋อ